ข้ารักท่านด้วยใจจริง
คุณเคยรักผมบ้างไหม
ที่ผ่านมา คุณเคยรักฉันบ้างไหม
เจ้าไม่ได้ชิงคทาสมุทรมาเพื่อข้าอย่างนั้นหรือ
เพื่อท่าน ที่เพิ่งเสกสมรสกับหญิงอื่นงั้นหรือ หยุดนะ อย่าเข้ามา
ข้ารู้ว่าเจ้ารักข้าด้วยใจจริง
ใช่ ข้ารักท่านด้วยใจจริง แต่ดูสิ่งที่ท่านทำกับข้าสิ
ข้าผิดไปแล้วทิพย์มณี
ผมแค่อยากรู้ว่าที่ผ่านมา คุณเคยรักผมบ้างไหม
คุณเดวิด คุณคิดว่าฉันเป็นผู้หญิงแบบไหนเหรอ ที่แต่งงานกับคนโดยที่ไม่ได้รักอะ นี่คุณคิดว่าฉันหาเรื่องหย่ากับคุณหรือไง ฉันก็แค่เป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ที่อยากมีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แต่เมื่อคุณให้ฉันไม่ได้ แล้วฉันจะอยู่ทำไมล่ะ
ผมจะทำตามที่คุณต้องการ บ้าน รถ แล้วก็เงิน30 ล้าน ขอให้คุณมีความสุขกับมันนะ
แต่มันไม่ใช่เลย คุณก็มองผมว่าเป็นหมาตัวหนึ่ง ที่คุณใช้เงินเลี้ยงจนเชื่อง
แล้วคุณน่ะ เคยมองฉันเป็นเมีย หรือว่าแค่กระเป๋าเงิน คอยประคองบริษัทห่วยๆของคุณ คุณอยากได้อะไร ฉันก็ให้
นี่ใช่ไหม คือสิ่งที่คุณคิดมาตลอด
แล้วคุณน่ะ คุณคิดกับฉันยังไงหรอ ที่ผ่านมา คุณเคยรักฉันบ้างไหม
คุณจะมาถามหาความรัก จากหมาตัวหนึ่งที่คุณใช้เงินซื้อมาเหรอ
พี่ทูล ในสายตาของคุณเนี่ย คุณไม่เคยเห็นฉันมีดีเลยใช่ไหมอะ
ในสายตาของผม คุณดูดีที่สุด ตอนที่คุณจ่ายเงิน